แต่ถ้าบริโภคสิ่งเหล่านี้พวกแกระวังให้ดีนะมันอันตราย
นี่โดยเฉพาะอนวสุลากินแล้วอาจจะบ้าแล้วตาลายแม่ขาดสติเห็นขวดโออิชินึกว่ามอเตอร์ไซค์
แล้วต่างคนต่างไม่ทันเอาตมหนีขึ้นมามาว่าไงแล้วเว้ยตอนนี้เรือยาจะตีมาจี้ตูเข้าไปจี้ตูจี้ตูเข้าไปทางซ้ายทางขวาทางซ้ายทางขวาทางซ้ายทางขวามาประจบเรือทางกันจะได้อสมจะหนีทันหรือไม่อสมเสือเหลืองก็เก่งในเหลืองก็เสือเหลืองเก่งเหลืองก็เก่งแต่นี้ก็ไม่ทันต่างคนต่างมันยกของคอแล้วตอนนี้ตักจี้ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างนี้
เอาไม่เข้าเข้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 าเส้นชัยไปแล้ว
หนังสือจากทางราชการมาอาจารย์ลักษณีก็จะผลักดันให้ผมไม่ก็ไตครับหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนได้ไปอบรมในที่ต่างๆก็ทำให้เรานั้นมีความรู้มากขึ้นครับ
ที่ผมได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง สามารถค้นพบความสามารถทางด้านไม่ว่าจะเป็นการพูดและนำไปเป็นพิธีกรวิทยากรนะครับ ซึ่งเฮ้ยเราชอบทางด้านนี้ เรารักทางด้านนี้ คุณครูลักษณีได้สร้างโอกาสกับผมที่สามารถหาเวทีข้างนอกนะครับ ให้ผมได้แสดงความสามารถของผมได้อย่างเต็มที่
ก็คือเป็นกิจกรรมสันทนาการเป็นกิจกรรมกลุ่มทำให้เรามีส่วนร่วมในคนหมู่มากครับ แล้วก็โชว์ศักยภาพการเป็นผู้นำของเราด้วยครับ
ทำให้เราเนี่ยมีจิตสาธารณะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจได้เพื่อนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในทางด้านความรู้เกี่ยวกับทางด้านเรื่องโรคเอดส์นะครับหรือว่าจะเป็นยาเสพติด
เหมือนได้ฝึกตัวเองไปด้วยแบบว่าความรับผิดชอบในองค์กรใน แล้วมันพี่มีความรู้สึกว่าที่เราได้ทำงานอย่างเงี้ยมันทำเพื่อโรงเรียนแล้วก็มันเหมือนทำให้เรารักโรงเรียนมากขึ้นอะ
ไม่กล้าคิดไม่กล้าพูดไม่กล้าทำไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะพอผมได้เข้ามาร่วมนะครับในโครงการของอาจารย์ลักษณี ซึ่งเราเองก็เรียกกันว่าแม่ติ๊กนะฮะซึ่งเป็นเหมือนแม่นะฮะของเราที่คอยให้ที่คำปรึกษาต่างๆ นานานะฮะที่เราจะปรึกษากันแล้วก็ปั้นใช้คำว่าปั้นเลยนะเพราะว่าแม่ติ๊กเป็นคนทำให้ผมมีความกล้าแสดงออก
กิจกรรมของโครงการ To Be Number One กับอาจารย์ลักษณีก็ทำให้เราได้เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะว่าบางครั้งการทำงานน่ะเราก็ต้องเหมือนแบบเราต้องอย่างเช่นการเบิกเงิน การคิดการวิเคราะห์ การแก้ปัญหาเนี่ยโครงการนี้จะสอนให้เรามากครับ เวลาไปทำงานจริงคุณก็เหมือนเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ได้ ได้ไปทำกิจกรรมที่ในชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อน แต่เราก็ได้ทำเช่นการออกค่ายที่โรงเรียนตาลประชารังสฤษดิ์ที่บางกระทุ่มเราก็ได้ไปออกค่ายได้ทำกิจกรรม ซึ่งในชีวิต ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้ทำแต่พอได้ทำแล้วก็รู้สึกมีความสุขครับที่ได้ทำ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีความสามารถอะไรบ้างในตัวเรา พอได้เข้ามาอยู่ในนี้เราก็เลยรู้ว่าตัวเราอะมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็ในโครงการนี้ก็ทำให้เรามีเวทีในการแสดงออกอย่างตัวเราเป็นคนแบบว่าชอบเต้น เลยทำให้เรามีการแสดงแบบว่ามีเวทีให้เราได้แสดงออก แล้วเวลา มีการออกค่ายเราก็ได้ไปสันทนาการอย่างเต็มที่ได้แสดงออกอย่างเต็มที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม
มีความสุขที่เราได้ทำงานครับแบบว่างานก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีอย่างเงี้ย
ความสำเร็จที่เห็นได้ชัดในการทำกิจกรรมกลุ่มนี้ก็คือเด็กๆกลุ่มที่สร้างให้เขาเนี่ยเขาเป็นแกนนำ ในเรื่องของการจัดกิจกรรม จะเห็นภาพความสำเร็จจากการที่เขาได้ไปทำกิจกรรมเพื่อรณรงค์ การต่อต้านยาเสพติด ใน องค์กรต่างๆที่เชิญมาในวาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติดโลก หรือแม้กระทั่งกิจกรรมดีๆของพิษณุโลกเนี่ย อย่างเช่นกิจกรรมถนนเด็กเดิน เด็กกลุ่มนี้ก็จะได้รับโอกาสตรงนี้เอาไปเผยแพร่ความสามารถที่เขามีอยู่เนี่ยให้ปรากฏต่อเพื่อนๆเยาวชนที่มาร่วมงาน เด็กพวกนี้เมื่อเขาได้รับการพัฒนาในโครงการนี้ มีความรู้สึกที่กระตือรือร้น ไอ้ความกระตือรือร้นที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากที่เขาได้รับการพัฒนาในกิจกรรมกลุ่ม มีความกระตือรือร้นที่จะนำความสามารถอันเนี้ยเอาไปแสดงออก สิ่งที่เขาต้องการจะรณรงค์พัฒนาการของวัยรุ่นเนี่ยคือช่วงเนี้ยเด็กเขามีความต้องการอะไร มันเป็นธรรมชาติของเด็กที่หนึ่งเขาต้องการการยอมรับจากสังคม เป็นวัยที่เขากำลังหาอัตลักษณ์ของเขา ทีนี้ ปกติเนี่ยเด็กที่อยู่ทั่วๆไปเนี่ยเขามีหน้าที่เรียนหนังสืออย่างเดียว เขาก็จะไม่มีเวทีที่จะให้มาทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆ เราก็ไปหยิบเขาขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาพัฒนากระบวนการก็คือ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ย ให้เขารู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเองว่าเขามีความสามารถอย่างนี้นะ แล้วก็เขาสามารถที่จะนำเอาความสามารถเนี้ยทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ อันนี้คือเมื่อเขาเกิดความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าได้รับคำชมเชย ผลที่ได้ก็คือเขามีความ ชื่นอกชื่นใจในตัวเอง มีความภาคภูมิใจ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าจะพูดไปแล้ว ถ้าเราไม่มีเวทีเขาทำหรือไม่มีกระบวนการจัดตรงนี้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในตัวเขายาก เพราะอยู่ๆจะให้เขา ไปคิดค้นหาวิธีทำไงจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยคงยาก ตรงนี้เมื่อเด็กเข้ามาทำกิจกรรมนะคะ อย่างน้อยเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวอย่างของเพื่อนๆ เป็นนักเรียนแกนนำก็จะเป็นไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเล่นเกมคือใช้เวลาที่มันสิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรไม่ดีไม่ได้ความรู้สึกที่เราสร้างให้เกิดขึ้นแล้วมันคิดว่ามันจะติดตัวเขาไปเลยเด็กกลุ่มอื่นเขาก็จะมองเห็นว่าอ๋อเด็กกลุ่มนี้เป็นกิจกรรมดีๆตัวเขาเองยังไปดูเลยไปดูอ๋อดูแล้วเขาก็เกิดความชื่นชมชื่นชอบ ว่า นักเรียนกลุ่มนี้มีความสามารถนะเขาก็อยากจะถูกยอมรับอย่างนั้นบ้างอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ความรู้สึกอันนี้ของเขาจะเข้มแข็งในตัวเองตลอดไปไอ้ตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จ